สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรค้าผล ครูผู้รับผิดชอบห้องเรียนคุณภาพชั้นป สองทับหนึ่งของโรงเรียนวัดขอนชะโงก ซึ่งผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพในระดับโรงเรียน จากเกณฑ์การประเมินที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เราจึงอยากขอนำเสนอห้องเรียนคุณภาพของเราตามแต่ละองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียนวัดขอนชะโงก เขียววิมลราษฎร์อุปถัมภ์ ดำเนินการพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ นำโดยท่านผอ.กันชิสา ทุมมาพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดขอนชะโงก สนองนโยบายห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง โดยมีการออกแบบเกณฑ์การประเมินและเกณฑ์การพัฒนาที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียน แบ่งเป็น ห้า องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ครู เป็นครูมืออาชีพ มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและเพื่อนร่วมงาน ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ องค์ประกอบที่สอง นักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีทักษะในการดำรงชีวิตและพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันโลก มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้ มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ดี รู้จักใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อสร้างนวัตกรรม องค์ประกอบที่สาม ผู้บริหาร ผู้บริหารมืออาชีพ มีการใช้กระบวนการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้นำทางวิชาการและผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบที่สี่ ผู้สนับสนุน ผู้ให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โดยมีผู้ปกครอง ท้องถิ่น องค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชน ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษา และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน องค์ประกอบที่ห้า ห้องเรียน พื้นที่แห่งการเรียนรู้ โดยมีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกห้องเรียน ห้องเรียนสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน ห้องเรียนคุณภาพของเรา มุ่งเน้นพัฒนาการทางด้านการสื่อสารและการนำเสนอ บูรณาการการใช้สื่อและเทคโนโลยี เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักสืบค้นข้อมูลจากแหล่งสืบค้น เช่น อินเทอร์เน็ต หรือห้องสมุด และกล้าซักถามข้อมูลจากบุคคลผู้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ เพื่อนำมาสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้ค้นพบนั้น มานำเสนอได้อย่างสร้างสรรค์ กล้าที่จะตอบคำถามในเรื่องที่นำเสนอ ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริง มีพัฒนาการทางการเรียนในวิชาต่างๆ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นเป็นที่น่าพอใจ
เพราะการพัฒนาผู้เรียนต้องได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ผู้สนับสนุน การมีครูมืออาชีพ และมีห้องเรียนที่น่าอยู่น่าเรียน จึงจะสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย